กปกตินอ้อเวลาแเ้วพัวแล้ว,วอโอ้ยข้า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 สบายดีกาบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่นอ้องปลอมปลายเบิอดสุขุมสุขคนเนาะหลังจากที่ว่าห่างหายไปโดนพี่น้องเอ้ยเกือบเป็นเดือนนักพี่น้องเนาะที่ว่ายึดเหนี่ยไปหมเดเลยทายคลิปหมเดเลยอ่าล้ำเนินรายการเนาะ ว่าบรุรถ่ายคลิปโดนนานเลยพี่น้องเลยรว่าเาบรุรีมีคอนเทนต์แรงเนาะแล้วก็มีเวียกหลายแน่แล้วก็แม่์มบุษบ่ายไร้าย,ยางอะไรอะไรอันแล้วก็เริ่มบุรีไทยพี่น้องเนาะว่าเมอร์ดีมาเป็นมือส่งขายปีเก่าได้พี่น้องเป็นไทยส่งขายปีเกา่าสีเขาซูเปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่ามีโอกาสสีขึ้นมาทีมงนานแะเพราะว่าทีมงานก็บอกโอ้มาเด้อประตูเกมว่ามีเงียบโดนไลยแล้วว่าษันเพราะว่า ปีหนึ่งมีเธอนึ่งมาจากนอกพันว่ากับ่อยขึ้นเมื่อนะบริณน้ำกันมุมวนมันซื้อน้ำกันมาจากนอกแต่ขึ้นเมื่อพบปะทีมงานนะก็ซุนรวมของเพป็นกันเป็นจุดต่างวงเท่ากับคือเงินของเบเกอร์เนาะที่ว่าผมเอาแสตกันในกลุ่มแล้วว่าให้ขึ้นบริณน้ำกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็มีคนมาอยู่น้ำแม่แล้วเนาะอีกว่าสิบวเมื่อแหละแต่ผมีใครอยู่น้ำแม่นะก็ก็เรียกว่าโทรอ้ายเพันมาอ้ายเพปรนกลับมาอยู่น้ำแม่พอดี่มาตื่จริงจังเลยเมื่อเนาะ ตอนนี้แม่ก็นั่งนั่งขายแล้วแหละนั่งทาไอเป็นมากเนาะเพราะว่าเอึ้ยเพิ่นก็เมื่อยามก็เมื่อยามอนณาเมื่อยามลูกเพิ่นยืดเวียดเนาะเพราะว่าลูกสายเหยียียดแล้วก็น้องสาวอีผู้หนึ่งก็เมื่อยามครอบครัวอนณาเพื่อนมูคูเนาะที่เราเคยเลียนกันแต้นโดนอ่ะนะพี่น้องเนาะส่งมาตุ่ยกับติวิตก็ตัดสินใจว่าสิเมื่อโอ้โหผมเมื่อเนาะทีมงานเนาะเพราะว่ามันก็บุยไปอยู่แล้แม้พี่เนาะมันนี่มามีอายมันมาอยู่นะก็เลยว่า บระตูก็เลยลายเวลาเมื่อเนาะเป็นสองสามวันการเสียดกลับมาคืนเนาะเพื่อมาเด็ดเวียกเง่ายๆนะครับเบิร์ของคนขั้วอะไรพี่เนาะเดี๋ยวตอนนี้เขาจะไปขอบแม่กันเนาะอันนี้ให้่นจจเล็กกันน้อยเนาะเพราะว่าเป็นของควันปีใหม่เล็กๆน้อยๆเนาะหลั่นคือการทาประตูมีมากมายเมื่อนาประตูจิตใจให้่นอีกเนาะตอบแทนพ่นอีกแล้วพี่เนาะเนี่ยพี่เนาะเดี๋ยวไปทาแม่กันขอบแม่กันเนาะแั้นี่ปรกันนังคนเดียวเลย ขอจีเมื่เสียด้อยินบอกเมื่อเสียด้เมื่อเหตเบียกห้าทีมงานเออเมื่อสั้นๆปีใหม่ได้ปีใหม่แล้วกลับลงมากขึ้นอีกมือนมือหือของก็มากขึ้นเด้อเอออืมเอาสิสิ่ยไฮเอาไปติดโตเด้ tangled. อจากเล็กจากน้อยแล้วเอาเงินใไปคนก่อนพี่น้อง แ,แม่ก็อยู่รอดทาอ์ไอเป็นเขามาเนาะและ้วมีจะมีเอื่อยอายเป็นขาเฮือนเนี่ย,นนะยแช่เป็นเบิองน้ำเนาะเพราะว่าเขาไปอยู่ช่องสมุนแล้วก็สิให้เป็นกระจอบมาเบิองให้แล้วก็ร่างกายมากประตูกิะชับมาคือเก่าพี่น้องเนาะรุ้ย <c oughs> แม่เอาไว้ติดโต้เดอ้อที่ไม่ผ่าไม่โอ้ยตกแล้วฮันพ่นพ่นพ่น <c oughs> โอ้ย สาธุแม่ขอไวยพ่อให้ลูกมีช่วงชุกตลอดปีใหม่เนี่ยชีหอดเอะไรบวกนี้บางอ่ะก็ขอให้ไปน้ำปีเก่าปีใหม่ชีหอดเนี่ยมีจริงดีเขรามาสาธุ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 รวยเงินรวยขั้ม อืมสาถูกซาถนโอเคอ่าแลวเนาะพักหอดเวลาเราจะเดินทางก่อนพี่น้องเลยายวนรดออกปะเนาะสูทุกครั้งพงากุกุขใจะลอดปีใหม่อืมเรียกมาดอกเด้อไปหาทีมงานก่อนเหตุียกจะทายคลิป เอาเงินเขาซองก่อนเพราะว่าคั้นมีคั้นลําคั้นรวยในี่ซองใน YouTube นี่ก็จริงจีหายหม่เนาะโชคดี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 ทางปลอดภัยโอเคจ้าทูตอนนี้มาแวะซื้อนั่งเมื่อแก่นกับทีงานเนาะมีนางผมมีนางเด้แต่ปื้เฮามีแต่เท่านี้แหละพอได้นั่งเขาดาวพอได้จีรินเนี่ย แน่นะเนาะเอาสองโลเอาสองโลก็ถือใจแล้วแหละตะดได้บ้าไตะโดบ่บ่บ่แม่์บุกานาเด้อตตะดเด้อเก็บตกไลยดีนะบุพการ์ทีมงานนี่พอได้นั่งจีกันปักเซ่ปักเซ่แม่นแล้วมานโอดกันแล้ว่น้องเนาะคนอันตอนนี้กำลังขึ้นรถเด้อเดินทางเกี่ยวซีโมงเนาะหอดปักเซ่กับศีนาประมาณอ่า แปดโมงแปดโมงเนาะพอดีเนาะยังงอนเลยทีมงานมาหบแล้วก็ไเกรีนแบกคือนะเนาะเจอกันเด้อทีมงานเด้อมาแรงเด้อข่าวดาวที่ปากเส่กำลังเดินทางเด้อขึ้นรถแล้วเจอกันเกรีนแบกคือเนะนานนะทีมงาน้เนาะบุกคนมวน้วนลมแรง คนน่ะตอนนี้ปาะตยกรรมหอดปากเซฟเทมหอยเนาะหอดนเทขีดเปาเปาปตทลักซองอย่แหละมันจะรถเวียงจานก็จ,จอดให้พี่น้องของป,องป้ายเสื่ออาหารการกินขึ้นรถเนาะแล้วเดี๋ยวจะเดินทางมวยอย่างจะมประติลกบเซฟเนาะตอนนี้ก็ร้อทาเบ้าเคียวจากเดย์คาเลชีมารับเนาะมีการไก,ก่เคี้ยอน้องมาเคียวนี่แหละพี่น้องเวลาอยู่นี่ไปกับปตทอเนาะโอ้บรรยากาศคำคืนของเมืองปากเซ่ประติะตมุริมาเนาะแหงเลยพี่น้องเลย ว่าเคือนที่เนาะมือนีนมือเขาดาวอีกพี่น้องเลยนี่ตามกันกันไปน้ากันเอาว่ปฏิสิทธิ์แต่ที่งานจิ๋มวนเสือนั่นเเนาะเดี๋ยวเขาปฏิสิทธิ์ขออนี้นะเสร็จฮะทรหาบลเขียวกันเนาะพี่น้องเนาะให้บลเขียวออกมาหับเนาะเดี๋ยวที่ถาเราจะหนาเพราะกรท้อกันแหละพี่น้องเมืองปากเซ่สับดีปากเซ่เออสับปะรดขังเนาะแต่ว่าโดนหน้าเงียบเพิงเนาะมาปากเซครับ กับเดือนน้อพี่น้อเนาะถั่วหัลาเปียวกันเนอพี่น้องเอ้ยคนมาหับนะที่รถย่างก็ขึ้นรถจีพ่นเนาะแต่ว่าก็เร็วเอ้ยพาก็ทิ้งยื้อเข่าง่มาสิของกินก่อนเออห้องทองก่อนห้องทองอะไรอ่ะจะไปตูดบิ๊กใหญ่เนาะงานนี้ห้องตูดอีกแล้วว่าสันนี้อ่ายินตูดตูดแบบภูมิใจเออตูดเลยภูมิใจนี่งานขบวนกันยังไง มีกินสมีมีสมกินอะไรพี่น้องยีงกับเบิ่งแยกงกันไปอย่ยามียามบุมีกับเบิ่งกัากินกัาไหนน้องเนาะย่งดอกมวมวเอาหองกินเขาไปกินเขาห้องท่องก่อนก็อกมนกนเิไปเออโอเค้งเกินาเสบายดีกินเขาเนาะไอ้คะแนนพอถึงสอเพลงยุดพอดีงามมอจะเอาะมาห้องทองก่อนเนาะ ห่อนบานบารเคียวแล้วก็ห้องทองก้อนสตูดิโอห้องคือเก่าพี่น้องเลยเขาเออเราจะไปตูดบาร์บีคิวอีกห้องซือไปพวกเราเราข้าวพุกเราแกวอพอลิสตีเนาะพ่อแล้วมันวิ่งมากินเหล้าหน่ะมากินเหล้าอยู่แล้วตอนนี้ตอนเมาไวยกดเบียร์อ่ะข้องมังมักเราไบเดี่ยวเดี๋ยวก็อนะครับพี่น้องห้องทองก่อนเดี๋ยวไปจะไปเจอกันอีกคืนนี้นะพี่น้องเนาะ ผู้ดีเพงก็บแหวกถือจังว่ขนาดผูดีมอหายเออถือจังว่าับต้นับกนมากเพียงยุทธการนันปลาทางบ้านโอ้วอร์เวอร์เวอร์มาจอนโอ้เดี๋ยวนี้นี่ว่าเดี๋ยสปอนเซอร์ไล่ได้ส่วนนี้จะได้บาัาจอ <c oughs> นเซอรเยอยกเียร่อยเหรอโอ้มาแห้งเล็เดฟเฟนไม่ได้เพื่อนย่าไ้ตกลงปวงใจกันแล้ว่านนนออนเี่ยวกฟ เดี๋ยวพี่ใหม่ไนเอาค่ะได้พี่ใหม่มาได้แต่งนะจะเปตัวรูเขานด็กยูหรือบเมือนนี้ไปดักดักพีเด่นกับผู้บ่าวอยู่หรออ่าเทว่าแสดงมา้องสังกตเลยจะไปไปไปหลุดเหมอนกันข่าก่อนเห้าปักเซ่ปักเซ่ำคืนคำคืนเขาดาวพี่น้องเออเส้นทางบรรยากาศเนาะเก็บไปเลยตอนนี้กำลังออกเพื่อนปีแรกหรือ น้องอายุเท่าไรนะทำไมลากสามยอโอ้ี่ตาไปใส่เนี่ยมาลากสามลากสี่จะได้้องว่านำเรลืองเนาะไปเชียดหานเชียดหันไปโอ้เลยโอ้งามลายไปหน่อย ยอดแห้งเลยเขามาเลียดเนอะมั่วอเนี่ยมันกล่องยางเดี่ยดึงแรงมากไม่โตให้กันนี่คืเบ็ดเลนะไอ้ดิ้งคันมันมีแบบปั๊กๆ บป้งเขาหอยเซนินะจวนยเกยรมาของกันนะ้านแอนียร์เด้อหกตือนมามาอะนี่มาฮอดเจ็ดโมงมามามมามามาามยมันจมามามกมามาม้บามกมานาามามาามากาม มาโตกับมีครูได้มาเนียวมาโตมาแห้งได้เถอะมาตระเทียวนีนมีครูมากมีไม่แด้มีได้ครูเอ,อ๋มาโตาาตรายเนอมาโตชิมาม,มาโยกินซาบะโตเด้อมาตระเทียวม่มีครูมากเนนอนลายเนนอนลายโอ้มนเนยมเิมาจำคคคคยินดีเด้อ ยินดีนยินดีน้ยินดีน้โอ้ค่กคนี่แหละนการแอนนองเนาะเป็นกางจุดปูดินได้แลว ล้อทไมเขาตากับพ่อข้าันึ่งดวงมอย่้เอ้ยบอนักดย โอ้ยโอ้ยมดแล้วเนี่ยนี่โอ้ยโอ้ยมาอยู่เด้อเราวักตาเด้อเรามักตาเด้อเรามักตาเด้อ เวลาทำมาหากินเด้อเวลาทำมาหากินแล้วอาสจจูดผู้เนาะพี่น้องเนาะดนำลังอยอยไปอยไปนำลังแล้วเอาน,นี้ไสดมือเอกมือเอออหไรสุดเอออไสุดจอนซือไหโอ้อ คัะค่ะค่ะควันนี้รอบพ่นรอบพนคนมีสองอ้าวนราคะคค่ัมจุดฟูแล้วมาตื่นเข้าไปจุดเนาะผนึาม่พ้าเพ้าเ้าจะน่อยพร้อมกันพร้อมกันให้เพื่อเกิดน

เตนแน่เต้นเวยด้วยน่าเลยเต้นไว้เต้นดีเว้ยเต้นดีมาได้มาเต้นมาเลยอู้วอาณาพี่น้องเนาะตอนนี้มาหอดส่วงปาร์ตี้แลยนะพี่น้องเนาะคือว่าเ้างกสิเก็บบรรยากาศปาร์ตี้น้อยนึงเลยจะเป็พักพอนจะปิดคลิปเลยนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามืออื่นเอาสิสลองมือปีใหม่ดูแคร์น้ำใจหนึ่งนะพี่ดอกเนาะกำลังเต้นมาหอด พอทีมงานเนาะแต่ว่าอานาเบาวบับชีเบาวก้อยแล้นนวกับผู้อื่นเนาะเบาทีมแับนี่ไปน้ำผึ้น้ำแฟนเนาะได้บริสุทธอกันมิแต่ว่าพอพอกันไม่น้ำโอกาสหนาเนาะหยองเนาะแต่ว่าไว้ทอดไส่ให้ทุกคนอยู่ดีไม่แห้งเลยจะเจ็บจะจนนะพี่น้องเนาะอยู่ดีไม่แห้งโ่งดี้ีม่ไหมเลยพี่น้องเด้อค,คลิปนี้กับทีมเจ้าใบแค่เสนีย์ไปพบก,กันคลิปอ,อ่าเขาสูุสานปะติเนาะ